วันพุธ
พุธภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Wednesday.
Wednesday อ้าวสะกดให้ดู
เป็น WEDNESDAY
W อะไรนะ
WEDNESDAY Wednesday วันพุธ
วันพุธถ้าเกิดว่าวันนี้วันพุธที่27เราจะเรียกว่าอะไร
Wednesday 27
27
TH
yeah อ่ะเริ่มเลยคำศัพท์ก่อนบทสนทนามีอะไรครับ
Pick up หนูจำได้
Pick up ไปลองสะกดดูสิ
PICK pick UP up pick up มารับมาส่งจำได้
มารับมาส่ง
อันนี้จำไม่ได้
สะกด
HEAVY HEAVY heavy
heavy h
HEAVY heavy หนัก
ต่อมา
อันนี้จำได้ jam
สะกดด้วยเพื่อนจะได้ฟัง G
GET get HOME home get home ถึงบ้าน
get home แปลว่า ถึงบ้านแล้วต่อมา
JAM jam jam
JAM jam แปลว่าเฮ้ยไม่ใช่แยม
เด็ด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 
JAM jam แปลว่าติดต่อมาครับ
เด็ด Cartoon
คาทูนแปลว่าอะไร
การ์ตูน
ชอบไหมเฮ้ยเรามีเพื่อนชื่อการ์ตูนด้วยนี่
ใช่เป็นผู้หญิงแต่ว่าตัวเขาอ้วนว่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงที่อ้วน
สะกดคำว่าการ์ตูนมีอะไร C
CARTOON ทูนการ์ตูนการ์ตูน
ต่อมาคำนี้อ่านว่าอะไร
NEWS news ข่าว
news ข่าวถ้าสมมุติว่า NEW new แปลว่าอะไร
ใหม่
ใหม่แต่ถ้าเติม s ขึ้นไปจะกลายเป็น
News
news
ข่าว
แปลว่า
ข่าว
ข่าวต่อมา
Say goodbye
สะกด
SAY say GOOD good BYE bye Say goodbye กล่าวลากล่าวสวัสดี เพื่อลา
เรามาเข้าบทสนทนากันเลย
Conversation.
ครับผม
Bo, I come to pick you up. นะโบคุณแม่มารับหนูแล้วจ้า Can I play with my friends a little while longer? หนูขอเล่นกับเพื่อนต่ออีกหน่อยได้ไหมครับ
หน้าต่อไป
If we don't go now, traffic is going to be
มา อีกทีสิ อีฟอะไร
If we don't go now,
ครับผม
traffic is going to be jammed up and we'll be late by the time we get home.
แปลว่าอะไร
ถ้าเราไม่ไปตอนนี้รถจะติดนะ และเราก็จะถึงบ้านช้ามาก
ต่อมา
Can we still see the cartoons after the news? และเราจะทันดูการ์ตูนหลังข่าวไหมครับ
ต่อมาครับ
If the traffic is very heavy, we probably won't make it back in time for that. ถ้ารถติดมากเราจะออกจากว่า
เรา
เราอาจจะกลับไม่ทันนะจ๊ะ
ต่อมา
Then let's go now. I want to see the cartoons. ถ้างั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะครับ ผมอยากดูการ์ตูน
ต่อมาครับ
Not just yet. Go say goodbye to your teacher first. อย่าเพิ่งจ้ะ ไปสวัสดีคุณครูก่อน I'm going now, Mommy. หนูจะไปเดี๋ยวนี้ครับคุณแม่ Goodbye, teacher. สวัสดีครับ
อันนี้เขากล่าวลาหรือกล่าวทักทาย
สวัสดี
Goodbye
บ๊ายบาย
teacher เขากล่าวลาหรือว่ากล่าวสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู
กล่าวลา Goodbye แปลว่ากล่าวลาใช่ไหมครับ
Goodbye, teacher. Bye.
ทีนี้
เอ้ย
ไม่ต้องแปล
Bo, I come to pick you up. Can I play with my friends a little while longer? If we don't go now, traffic is going to be jammed up and it will be late by the time we get home.
ขออีกทีประโยคนี้ traffic
Traffic is going to be jammed up and it will be late by the time we get home.
ถูกต้อง
Can we still see the cartoons after the news? If the traffic is really heavy, we probably won't make it back in time for that.
ขออีกทีหนึ่งประโยคนี้
If the traffic is really heavy, we probably won't make it back in time for that. Then let's go home now. I want to see the cartoons.
ต่อมา
Not just yet. Go say goodbye to your teacher first. I'm going now, Mommy. Goodbye, teacher.
ทีนี้เรามาท่องคำศัพท์ท้ายบทมีอะไรบ้างครับ
ชีวะเอจิม
ที่โรงเรียนมีไหม
มีจิม
จิมแปลว่าอะไร
โรงพละศึกษาใกล้ๆกับโรงอาหาร
ต่อมา
School building
แปลว่า
อาคารเรียน
สะกด
S C H O O School B U I L D I N G School building
อีกทีสิ เดี๋ยวปิดหนังสือท่องไม่ได้ B U I
B U I L D I N G
B U I L
B U I L D I N G
อ่านว่า building school building
B U I L D build I N G in school building
แปลว่า
อาคารเรียน
อาคารเรียนของเรามีอาคารเรียนไหม
มีสิ
หรือว่าเรียนที่สนาม ต่อมา
เวลาเรียนพละจะต้องเรียนหลังนั่งเรียนที่สนาม
โอเค แล้วเรียนอะไร
ที่โรงพละศึกษา
แล้วเรียนวิชาอะไรที่เรียนในห้อง
เรียนเรื่องร่างกาย
ต่อมา
แล้วก็เลือกเพลิงไฟ
คำนี้อ่านว่าอะไรครับ
Flagstaff
flag อะไรนะ
Flagstaff
flag star แปลว่าอะไร
Flag Flagstaff เสาธง
สะกด F
F L A G flag S T A F F staff Flagstaff
แปลว่า
เสาธง
ถ้า flag อย่างเดียวล่ะ
ธง
ธงต่อมาคำนี้ล่ะ
Y A R D yard สนาม
ที่โรงเรียนมีไหม ต่อมาคำนี้ล่ะ
สนามเด็กเล่นไม่มีนะ
อ่านมา
เฮ้ยลืมไปดิมีที่ โรงเรียนอนุบาล
อันนี้เรามีไหม
มีสิสวน
อ่าน
G A R D E N garden สวน
คำนี้ล่ะ
แต่ที่สวนนั้นมันจะมีบ่อเลี้ยงปลายักษ์ด้วย แต่ว่าเห็นซากรังผึ้งด้วย
คำนี้ล่ะ
P L A Y play G R O U N D ground playground สนามเด็กเล่น
พร้อมแล้วนะจะปิดแล้วนะทบทวนคำศัพท์พร้อมหรือยังครับตามองกล้อง
เฮ้ยนี่บวกกับโต๊ะ
พร้อมหรือยังตามองตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูเราใส่แว่นกัน คำแรกจิม
T Y M gym
ก็แจมก่อน jam jam ที่ แปลว่าติด
J A M jam ติด
ต่อมา get home
G E T get H O M E home get home ถึงบ้าน
heavy
H E A V Y heavy หนัก
ต่อมา pick up
แน่น P I C K pick U P up pick up มารับมาส่ง
ใครไปรับไปส่งหนูที่ไปที่โรงเรียน
ปะ
เราจะให้ไปเองไปไหม
ไม
ทำไมล่ะต่อมา
่
cartoon
C A R T O O N toon cartoon การ์ตูน
แปลว่าอะไร
การ์ตูน
ต่อมา news
N E W S news ข่าว
ถ้าคำว่า new เฉยๆไม่มี s ล่ะ
แปลว่าใหม่
สะกดสิ
N E W new ใหม่
new ใหม่ต่อมา
เฮ้ย เพื่อนหนูก็ไปชื่อ new นะ
เหรอ say goodbye
S A Y say G O O D good B Y E bye say goodbye กล่าวลากล่าวสวัสดีเพื่อนลาป้ารู้ไหมเพื่อนของหนูมีเพื่อนที่เป็นฝาแฝดเลยนะ
ครับผม flag staff
F L A G flag S T A F F staff flag staff
แปลว่า
เสาธง
ต่อมา gym
G Y M gym
แปลว่าอะไรครับ
โรงศึกษา
ต่อมา school building
A C H O O L school B U I L D build I N G in school building อาคารเรียน
ต่อมา yard
yard Y A R D yard
แปลว่าอะไร
สนาม
สนามต่อมา playground
P L A Y play G R O U N D ground playground สนามเด็กเล่น
ต่อมา garden
G A R D E N garden สวน
โอเค กล่าวลาหน่อยกล่าวลา
แป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมมีอะไรจะให้ดูก่อน ปะอัด จบอัดยัง
ยังครับ
นี่ฮับบัสเตอร์
อะไรอ่ะ รูปอะไรอ่ะนำเสนอเลย
ฮับบัสเตอร์ เดี๋ยวมีอีก ครับที่เท่ๆแป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่ รอสักครู่ เดี๋ยวกำลังจะมานะทาดา
ตัวอะไร
Optimus Prime
ออปติมัสพามโอเคกล่าวลาเป็นภาษาอังกฤษหน่อย
Say goodbye.
เจอกันใหม่พรุ่งนี้เราว่าไง
See you again tomorrow. Bye bye.